เอาพูดตรงๆคนทำงานดูทำงานมันจริงจังกับงานไม่งานส่วนใหญ่ผมดูชุดก็รู้พี่ดูมอมเต็มที่อ่ะคือผมบอกเขาไอ้น้องมึงจะมอมแมมมึงยังยังไงก็ได้มึงจะเต็มที่เลยขอให้คุณภาพแม่งออกมาดีที่สุดมีคนถามผมว่าทำทำเยอะขนาดนี้ทำไมไม่มีอู่สีของตัวเองใช้อยู่สิบอู่สีผมถามเขาว่าแล้วสิบอู่สีที่เขาอยู่กับผมล่ะเขาอยู่กับผมมาเจ็ดปีเขาปลูกบ้านใหม่เขาซื้อรถใหม่เขาส่งลูกเขาเรียนปริญญาตรีผมทำอู่สีเองได้ทำได้ทันทีสร้างได้เลยแต่สิบอู่สีที่อยู่กับผมความสุขทุกวันที่เขามีพี่ครับความสุขมันไปหาที่ไหนได้อู่สีบางท่านมีบ้านอยู่ที่ศรีสะเกษเอาทุเรียนภูเขาไฟมาให้ทิ้งต้องบอกว่าห้าลังนะพี่ไม่ใช่ห้าลูกห้าลังใครกลับบ้านต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะเป็นคนอีสานบ้านเฮาเยอะบ้านเขามีอะไรดีพี่ผลมาให้ผมจนบอกว่าพี่ไม่เป็นไรเราพวกกันเกรงใจไม่น้อยเนี่ยครับคือน้ำใจเพราะว่าเขาก็มีความสุขจากเรา สวัสดีครับ วันนี้เรายืนอยู่หน้าแพ็คหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโรงงานหนึ่งนะครับวันอาทิตย์นะครับก็จะเข้ามาดูงานให้กำลังใจวันนี้จะมีส่งรถไปหลายที่มีลูกค้ารับรถแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อรถเยอะฝั่งนี้นะครับก็เป็นกำลังผลิตทั้งสองกะ day shift และ night shift ก็เป็นเรื่องของการทำความสะอาดก่อนนะครับทุกกระบวนการเนี่ยก็ยังใส่ใจเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะเบาะนี่ก็ถอดออกมาซักนะครับเนี่ยฮะน้องเขาจะดึงลวดออกนะครับเพื่อที่จะเอาผ้าผ้าเบาะเนี่ยฮะเนี่ยฮะผ้าเบาะฝั่งเนี้ยนะครับไปซักนะฮะจะเห็นรอยเลอะอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้มันไม่ออกนะครับเราต้องถอดออกนะครับเนี่ยก็จะต้องดึงดึงลวดออกดึงลวดออกเพื่อเอาผ้าเบาะเนี่ยไปซักใหม่เพราะว่าคนที่ซื้อรถเนี่ยไม่อยากเห็นความสกปรกเล็กๆน้อยๆแน่นอนให้มันคาใจฉะนั้นของเราเนี่ยจะให้ถอดออกไปซักก็จะถอดออกอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปซักก็กระบวนการนะครับแม้กระทั่งคอนโซลเนี่ยเราก็ให้รื้อออกมาอย่างเงี้ยฮะแล้วมาแปรงเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะในร่องอ่ะในร่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะพวกเนี้ยนะฮะมันจะมีคราบอยู่ในร่องพวกเนี้ยมันจะมีคราบมีเศษฝุ่นมีอะไรอยู่นะครับก็ให้น้องเขาเนี่ยเนี่ยอย่างแก้วพวกเนี้ยเอามาล้างข้างในให้เกลี้ยงวันอาทิตย์ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ สวัสดีครับ
พอดีลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพ
เอฟ ซี มาจากกรุงเทพถ่ายรูปได้เลยครับพี่มีกล้องเปล่าผมผมติดติดทำคลิปอยู่อ่ากล้องพี่
เดียว
ไม่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
เจอตัวเป็นๆดูไลฟ์อยู่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณเป็นกำลังใจน้องดูแลไม่ดีอะไรไงบอกได้เลยนะครับเต็มที่ครับวันนี้ก็มามาดูเรื่องทำความสะอาดให้อยู่ครับจะออกไปให้ดีที่สุดถ่ายขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนิดได้ไหมครับ
ก็ได้เจอตัวเป็นๆแล้วคนใจบุญ
ขอบคุณคุณพี่มากนะครับเป็นกำลังใจกับ อะไรครับอายุสี่สิบสี่ครับผมสี่สิบสี่ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม
ด้วยประสบความสำเร็จ
ได้ครับ
เออดีใจมากเลย เพราะว่าเราก็ฟังจากที่คุณพูดอะนะเราก็เออน่าสนใจมากเลยอ่ะเออแบบว่าได้ของดีเกินคาดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
อะไรนะ
เราอยาก
อาบเหงื่อต่างหน้าดีกว่าเสียน้ำตาอะไรล่ะ
ใช่ครับตา คือคือผมเหมือนกับตอนเด็กก็สู้ชีวิตนะครับเลือกกันแบบ
โอ้ใช่ค่ะ
สู้เต็มที่ให้เหื่อมันออกดีกว่าแบบเรามานั่งนั่งแบบ
ค่ะ
ท้อกับชีวิตอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเราเป็นเด็กกำพร้านะพ่อแม่ไม่มีจนก็ยอมแพ้ชีวิตผมก็เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ดีกว่าครับ
ค่ะค่ะดีค่ะเราก็สนใจค่ะค่ะ
ก็ดูขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับครับผมเดินทางกลับปลอดภัยนะครับผมครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี ของเรานะครับอันนี้มาจากกรุงเทพนะครับมาซื้อรถวันนี้ เนี่ยครับกระบวนการทั้งหมดเนี่ยครับ น้องเนี่ยจะต้อง clean clean ทั้งหมดเลยนะครับ clean ให้ได้ตามที่เราต้องการเปิดได้เลยหนูเปิดได้เลยฉีดได้เลยครับเต็มที่เต็มที่นะครับช่วงล่างเนี่ยฮะเราจะอัดคืออัดเพื่อให้เห็นปัญหาว่ามันแดงไหม แดงไหมเป็นสนิมไหมมีอะไรต่างๆไหมนะครับคือทำต้อง clean เลยนะฮะเอามือจับได้เลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ย คือต้องแบบเน้น clean แล้วก็เครื่องเครื่องเนี่ยภายในเรารื้อหมดนะครับ ปิดกรองอากาศเนี่ยฮะห้องเครื่องก็ต้องฉีดให้กริบเกลี้ยงอัดอย่างเงี้ยนะครับ นะครับฉะนั้น process เนี่ย ใช้คนทั้งหมดกะละนะครับกะละกะละสิบสองคนสองกะก็ยี่สิบสี่คนทำรถออกมาได้วันหนึ่งก็ยี่ ยี่สิบกว่าคันบางวันบางวันถ้ารถไม่สะอาดก็ได้สิบกว่าคันแล้วแต่นะครับนะเนี่ยภายในเราจะรื้อหมดเหมือนที่บอกครับแล้วตอนนี้ผมเพิ่มไปผมเพิ่มรายละเอียดตรงเนี้ยกะเนี้ยผมบอกว่า ให้คุณ clean ด้วยเพราะว่าคุณไปซื้อทิชชู่เปียกมาเลยแล้วคุณเอามาลูบดึงออกดึงจนบาดทิชชู่เปียกอะจะขาว เพราะมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเอามาทำให้ดูอะทิชชู่เปียกอะครับเราเช็ดพวงมาลัยเช็ดอะไรเงี้ยเพราะมือคนเราเหงื่อมันไม่เท่ากันเพราะเหงื่อไม่เท่ากันเนี่ยมันบางทีมันไปเลอะอยู่ที่พวงมาลัยที่ที่เบรกมือแล้วก็ที่เกียร์ก็ต้องเช็ดให้เขาสะอาดคนที่เขาซื้อไปต่อเนี่ยเขาจะได้มีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องไปไประแวงไปต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเนี่ยฮะทุกคัน ทุกคันไม่มีลักไก่นะครับรื้อหมด รื้อหมดนะฮะเนี่ยฮะซอกผมให้ขัดหมด ในมุมในซอกนะฮะอ่าคุณดูในมุมในซอกเนี้ยนะครับก็ขัดให้เรียบร้อยเนี่ยครับไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเป็นไฮไลท์ไปแล้ว เป็นแบบเฮ้ยคุณต้องทำนะครับแล้วก็พวกนี้ฉีดหมดแน่นอนคอนโซลเนี่ยรื้อออกมาแล้วเอาไปล้าง ล้างให้หมดเลยนะครับต้องไปล้างขัดนะครับส่วนแม็กยางพวกนี้เราตัดปัญหาเราตัดปัญหาคือซื้อที่เราเปลี่ยนใหม่หมดจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่ายางเนี่ยใช้ไปประมาณเท่านี้หรือวิ่งไปสักหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วยางระเบิดยางแตกเราตัดสินใจเปลี่ยนใหม่หมดถามว่าเรารื้อออกอย่างเงี้ยเราถึงมีกระบวนการที่จะต้องตรวจคุณภาพแบบเข้มข้นไงว่าเอ้ยมันรถมันรื้อไปเนี่ย manual คนเนี่ยบางทีมัน error ฉะนั้นฝ่ายคุณภาพเนี่ยจะต้องไป check point ที่มันอาจจะหลุดรอดได้เพราะตอนรื้อมันรื้อเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องฉีดพอรื้อออกมาเนี่ยฮะจะเห็นเนี่ยฮะคราบฝุ่นที่มันหมักหมมอยู่ใต้พรมเห็นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาทำไงครับอย่างเงี้ยเขาอย่างนี้คือเขาก็ฉีดเลยนะครับเอาน้ำมาล้างฉีด นะครับทุกคันนะครับเนี่ยฮะพอรื้อออกมาอันนี้ยังไม่ได้รื้อพรมลงนะครับเดี๋ยวก็ต้องรื้อก็จะเห็นเนี่ยที่ผมบอกคราบฝุ่นคราบอะไรทุกอย่างต้อง clean หมดนะครับก็ต้องทำออกมาให้ได้ดีฝั่งเนี้ยนะฮะเราเดินมาเราจะเห็นเนี่ยฮะเต็มพื้นที่ของเขาเนี่ยวันหนึ่งก็กะละสิบคันนะครับก็เนี่ยนับดูก็กะละสิบคันที่เขาจะต้องผลิตออกมาแน่นอนอันนี้เราเราเรียกเป็นพื้นที่เปียกเป็นพื้นที่เปียกรถกระบะหัวเดียวนะครับทุกคันเนี่ยซื้อแล้วแถมทองเราก็ทำเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเอ้ยซื้อกระบะหัวเดียวที่นี่ได้ทองแล้วก็ไม่ใส่ใจ clean เหมือนกันหมดเลยครับก็จะต้องรื้อนะฮะเอาเข้ามาเพื่อรื้อทำหมดเลยนี่ก็ถอดล้อรอและเตรียมรื้อทุกอย่างทำหมดนะครับก็จะต้องทำห้องคงห้องเครื่อง ทุกคันเนี่ยต้องทำออกมาเป็นมาตรฐานเดียวกันรถเก๋งเล็กก็ต้องทำครับนี่ฮะฉีดเลยครับฉีดไล่ประตูฉีดไล่หมดนะครับผมกำลังใจผมเยอะครับอันนี้เป็นน้องๆที่เก็บมาเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงจนอ้วนหมดแล้วมาช่วยทำงานเหรอฮะมาช่วยทำงานเหรอมาช่วยทำงานเหรอครับอ่าโอเคโอเคนะครับเนี่ยฮะ เขาก็จะมี process ของเขาในการไล่ฉีด หลังนะครับเพื่อที่ให้คุณภาพออกมาดีนะครับรถใหญ่เราก็เน้นรายละเอียดนะครับ Fortuner พวก Fortuner พวกตัวใหญ่เนี่ยอันนี้ก็จะตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนผมบอกทำเท่ากันคือลดราคาแสนลดราคาล้านที่นี่มาตรฐานต้องทำเหมือนกันหมดคือไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าเฮ้ยราคาแสนมึงทำแค่นี้พอเฮ้ยราคาล้านมึงต้องทำที่ดีกว่านี้คือคำว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ standard เนี่ยมันต้องเป็นอันเดียวกันฉะนั้นผมอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าทำเป็นมาตรฐานเดียวกันรถใหญ่ก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันรถเล็กรถราคาเท่าไหร่ก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันจะรุ่นไหนก็มาตรฐานเดียวกันนะครับอันนี้กระบวนการพรมที่เข้ามาตาก อีตอนอีนี้ตอนก่อนใส่เนี่ยเขาต้องไปเป่า clean ก่อน clean ให้สะอาดแล้วก็เรื่องพรมต่างๆตอนนี้เราบอกไปหมดแล้วว่าพรมเนี่ยถ้ามันไม่ดีคุณก็ต้องซื้อมาใส่ใหม่เลยคือพรมเนี่ยเราเห็นแล้วไอ้พรมรองเท้าเนี่ยอย่ามองว่ามันไม่สำคัญเพราะอันดับแรกขึ้นไปยังไงเขาก็ต้องเห็นฉะนั้นก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีพอรถมันกระบวนการมันมาเนี่ยครับมันก็จะต้องเข้ามาตรวจคุณภาพคือรถที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยครับเขาก็จะต้องมาส่งประวัติของเขาในแอปของเราเราจะมีแอปอยู่ก็ส่งประวัติเข้าไปข้อมูลว่าใครเป็นผู้ผลิตรถคันนี้ผลิตออกมาวันที่เท่าไหร่เปลี่ยนแม็กนะฮะแม็กยางเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยใส่ขอบอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องกี่กิโลในประวัติมันจะมีเวลาลูกค้ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกประวัติมาดูได้เลยนะครับแล้วก็ดูแลลูกค้าได้เลยนี่ก็เป็นรถที่เสร็จแล้วนะครับรถชุดนี้เนี่ยฮะน้องที่เขาตรวจคุณภาพที่ผมบอกเนี่ยฮะเขาจะมีดินสอเทียนมา check point check point ที่เขารื้อคือนี่ปีใหม่นะครับนี่ผมให้ดูเลยว่ามองด้วยตาเปล่านี่มองว่าไม่มีปัญหานะครับแต่คุณภาพเช็คต้นนะฮะขอปิดนี่รถรอตรวจนะครับ น้องไอ้นี้ชื่อน้องแซนอ่ะเนี่ยมองด้วยแกบสายตานี่ก็โอ้ยรถสวยนี่แกบฝากระโปรงเท่ากันหมดไฟเดิมน้องแซนเปิดให้นิดครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องแซนเช็คเจอปัญหาอะไรบ้างเปิดฝาโปรงให้ทีครับนี่ฮะรถหน้าเดิมเลยเครื่องเดิมเพจเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนี่อ่ะผมว่าผมเห็นแล้วแซนเช็คสีน้ำกันตรงนี้มีแล้วเดี๋ยวดูกันว่าแซนก็เช็คเจอ point นี้ไหมนะครับแล้วก็เนี่ยฮะสกปรก มือยังเช็ดออกเลยอย่างนี้ก็หลุดไม่ได้นะครับ นะครับเอ่อเครื่องเดิมท่อยางอันนี้คือ mark ที่น้องแซน mark ถูกต้องไหมครับ อันนี้เขา double check นะครับตัวที่ถอดเนี่ยจะสีเขียวเนี่ยจะเป็นของเราที่ช่างถอดทั้งหมดเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับเอ่อที่ฝั่งฝั่งทำความสะอาดหรือเขาก็จะ mark นี่นี่ฮะ mark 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 เขียวนี่คือดูระดับน้ำ mark น้ำยาหม้อน้ำเขาก็เปิดดู mark ถังสำรองหม้อน้ำ mark กรองอากาศนะครับว่าเปิดดูแล้ว mark น้ำมันเบรกนะครับเขาก็จะมี point อ้าว mark น้ำมันเครื่องนี่ฮะน้ำมันเครื่องเขา mark เขียวไว้นี่เลยสีเขียวนะครับก็คือของเราเนี่ยจะใช้ Arcline Double Guarantee Check รถคันนี้มองผิวๆผมว่าเอ้ยก็โอเคแล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องแซนเขา point ปัญหาว่ายังไงปัญหาเนี่ยมี คานกันชนเป็นสนิมกันสาดอ้าหลังขวาล้อหน้าขวาเป็นคราบขาวและมีสีติดอ่ะคุณมาดูว่าเขาเช็คละเอียดแค่ไหนคุณถ่ายให้เห็นเลยคานหน้าเป็นสนิมกันสาดอ้าหลังขวาล้อหน้าขวาเป็นคราบขาวและมีสีดำติดประตูหน้าขวาเป็นรอยภายในฝาท้ายเป็นรอยกระบะเป็นรอยแก้มหน้าซ้ายเป็นรอยอันเนี้ยเขาใช้ดินสอเทียนเขียนเพราะว่าอะไรครับปัญหาเนี่ยเมื่อกี้ถ้าถ้าคุณเห็นเนี่ยน้องแซนเขาจะมีแอปของเขาเขาลงไปในแอปแล้วเสร็จปุ๊บช่างอะครับบางทีมันไปเปิดช้าผมก็บอกให้คุณเขียนบอกเขาเลยคุณเขียนที่หน้ากระจกเลยทำยังไงอ่ะมันจะได้ลด loss loss คือระยะเวลาที่มันไปหาปัญหาเนี่ยมันนานคุณเขียนเลยแล้วมาดู point ที่เขา point เนี่ยครับว่าเขา point จริงไหมดีจริงไหมแล้วเขาทำว่าเช็คจริงไหมคานหน้าเป็นสนิม ผมดูหน่อย ตรงไหนครับ อ๋อนี่คานตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเคนี่ที่โดนน้ำกันนี่น้องเขา point อ่านี่ถูกต้องนะครับผมถามน้องเขาได้เลยเขามีใบด้วยนะครับชี้ที่รูปด้วย เก่งมากนะครับน้องแซนเนี่ยเขาเป็นน้องเป็นคุณภาพพี่ดูว่าเขาตั้งใจแล้วใส่ใจพี่ดูชุดคนทำงานเอาพูดตรงๆคนทำงานดูทำงานมันจริงจังกับงานไม่งานส่วนใหญ่ผมดูชุดก็รู้พี่ดูมอมเต็มที่อ่ะคือผมบอกเขาไอ้น้องมึงจะมอมแมมมึงยังยังไงก็ได้มึงจะเต็มที่เลยขอให้คุณภาพแม่งออกมาดีที่สุดอ่ะน้องเช็คคันหน้าเดี๋ยวผมดูต่อกันศาสตร์อ่าหลังขวานี่ฮะเช็คจริงเนี่ยลูกค้าขับไปก็ดังล้อหน้าขวาเป็นคราบขาวแล้วติดนี่เมื่อกี้ผมเดินผ่านผมยังเห็นเลยนี่ไงสีดำๆเนี่ยด่างๆล้อน้อง double check แล้วอ้าวล้อนี่เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนแล้วอ้าวโอเคประตูหน้าขวาเป็นรอยนี่แหละครับน้องนิดเดียวเรายังมองน้องยังเห็นเลยนะเนี่ยขอที่สอเทียนหน่อยครับพอยไปเลยครับคือถ้าปัญหามันเล็กแนะนำน้องแซนครับถ้าปัญหามันเล็กงี้แล้วน้องแซนวงเขียนคำว่า เอส ซี เอส ซี ย่อมาจาก scratch คือเป็นรอยหนูวงที่ปัญหาได้เลยนะครับวงที่ตัวรถได้เลยเพราะที่สอเทียนสีขาวลบออกไม่มีผลต่อสีและไม่เข้าเนื้อสีภายในฝาท้ายเป็นรอยกระบะท้ายเป็นรอยอ้าวแก้มหน้าซ้ายเป็นรอยภายในฝาท้ายเป็นรอยนี่ใช่ไหมฮะอันนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้นี่ที่น้องแซนพอยถูกไหมครับ โอ้เช็คเก่งมากครับแล้วก็ภายในมีไหมอ๋อเนี่ยฮะอย่างเงี้ยเขาพอยหมดเลยนะครับ นี่คือความละเอียดนะครับนี่คือความละเอียดของน้องที่ต้องชื่นชม แม่งโคตรละเอียดเลยผมชอบอย่างเงี้ยคือลูกค้าจะได้ไม่รู้สึกตำหนิเราเลยอย่างเงี้ยก็พอยพอยทำไงเขาก็ให้สีเก็บให้มันทำให้มันเอ็นไปขัดไปรื้อออกแล้วก็ทำให้เงาเพราะว่ารถใส่ของมาอาจจะมีเป็นรอยโอเคอย่างนี้ชอบพอยมานี่เดี๋ยวผมเขียนให้ถ้าอย่างนี้น้องแซนเขียนงี้นะครับขีดจากนี่ไปแล้วลูกศรชี้ คนเปิดมาหาง่าย แล้วก็เดี๋ยวแซนจริง ๆ แล้วถ้าสีเทาดินสอเทียนสีขาวมันไม่ค่อยเห็น แนะนำให้ซื้อดินสอเทียนสีดำหรือสีแดงเพิ่มมาอีกหนูสั่งสีแดงมาอีกห้ากล่อง สีดำห้ากล่อง สีขาวสิบกล่องเพราะหนูใช้สีขาวเยอะสั่งได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวอย่าไปเสียดาย cost ถ้าจะทำของออกมาให้ดีต้องเต็มที่น้องเช็คปัญหารถคันนี้เก่งมากครับแล้วก็นี่นี่คือ torque ของเขาที่เขา arc line ที่น็อตล้อครับเขาจะเช็คใช่ไหมน้องแซนจะเช็คแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเช็คทำให้ขอดูหน่อยทุกคันน้องแซนเขาจะ double check คือล้อเนี่ยเรายิงด้วย manual บางคนกลัวเทมไว้แล้วมันหลวม แล้วบางทีลูกค้าขับไปเดี๋ยวมันหลุดได้ เราก็ต้องบอกให้คุณมา double check ด้วย นี่คือ process เขาจะเช็คแบบนี้ทุกคันนะครับ พอเช็คเสร็จเนี่ยเขาจะ arc line ด้วยสีเขียว อันนี้คือสีเขียว สีเขียวก็คืออันนี้ของน้องเขาสีคุณอยู่ไหนวะที่คุณใช้อ่ะ อ๋อ นี่อยู่ที่กระเป๋าเกงอยู่ที่กระเป๋ากางเกงเลย นี่น้องเขาจะมีตัวนี้ ขอบคุณน้องแซนครับนะครับ อันนี้คือคุณภาพรถหนึ่งคันเนี่ย พี่เห็นว่าผลิตมาจากตรงนู้นนะครับ เข้าโรงงานผลิตแล้วมาถึงคุณภาพไม่ได้ขายเลยนะครับ ถ้าไอ้ปัญหาพวกนี้ไม่ถูกแก้ และปัญหาพวกนี้มันลบไม่ได้ เพราะมันโหลดเข้าไปในระบบในแอป คือถ้าช่างไม่ทำรถมันออกไม่ได้ มันจะตัดอยู่ในระบบงั้นอ่ะ มันคือมันไปใส่ตะกร้าเพื่อที่จะเอาไปขายแต่ละสาขาไม่ได้คำว่าใส่ตะกร้าเสร็จเนี่ยมันจะมีที่ไปว่ารถจะไปที่ไหนบ้าง นี่ไงฮะเขาจะมีสติกเกอร์ สติกเกอร์เนี่ยเขาจะบอกเรามีทั้งหมดตอนนี้มี แปด เก้า สาขา สติกเกอร์เนี่ยมันจะมีบอกว่าไปสาขาไหนบ้าง แล้วเขาก็จะต้องมีสติกเกอร์ คิว ซี การันตี รถที่มีปัญหาอยู่เขาไม่แปะสติกเกอร์ แล้วเขาก็ไม่เซ็นชื่อให้ด้วย น้องที่เป็น คิว ซี ต้องเซ็นชื่อนะครับ เซ็นชื่อการันตีถึงจะไปได้ น้องไม่เซ็นชื่อ แล้วปัญหาเหล่านี้อยู่ในแอปขายไม่ได้ครับ คุณต้องเอาไปแก้ นี่คือระบบที่เราตั้งใจทำมาตรฐานว่าเฮ้ยคุณภาพมันต้องดี มันต้องนำหน้า แล้วคำนี้มันถึงจะเกิดขึ้นได้ว่าลูกค้าต้องได้สินค้าที่เกินความคาดหวัง ถ้าแหกปากพูดอย่างเดียว แล้วไม่มีระบบไม่ลงมือทำอย่าหวังว่าลูกค้าเขาจะได้สิ่งนั้นฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องมาลงมือทำว่าเฮ้ยวันนี้ให้คุณไปแล้ว คุณไปทำทำได้จริงไหมมองผิวๆเผินคนคนนี้บอกดีด้วยทำแต่ว่าปัญหาเล็กๆรอยขีดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับเนี่ยฮะเหมือนน้องเช็คเมื่อกี้นะรอยขีดประตูนิดเดียวก็ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเขาซื้อไปแล้วเขาก็อยากได้ของที่มันไม่มีรอยนะครับฉะนั้นกระบวนการคุณภาพเนี่ยรถทุกคันนะครับที่จะออกจากนี่ได้ต้องดีและดีที่สุดไม่ใช่ดีธรรมดาถ้าดีธรรมดามันจะเกินความคาดหวังได้ยังไงต้องดีและดีที่สุดรถพวกนี้คือกลุ่มที่เขาตีกลับมาเป็น เอ็น จี จะเป็นรถใหญ่รถคัมรี่รถอะไรเขาไม่สนนะเขาไม่ให้ผ่านผมจำได้ว่าคันนี้เบาะคู่หน้าแตกไม่สวยน้องก็ไม่ให้ผ่านคุณก็ต้องรื้อเบาะไปหุ้มใหม่หุ้มมาเป็นชิ้นก็ไม่เอานะครับ คิว ซี เขาไม่ให้ที่หุ้มเบาะมาเป็นชิ้นอ่ะไอชิ้นที่มันใหม่มันก็ดูใหม่ไอชิ้นที่มันเก่ามันก็จะดูโดดกันน้อง คิว ซี ผมสอนมาเลยกับมือถ้าคิดจะทำให้ดีอย่าขี้เหนียวเขาก็ไม่ให้ครับคุณก็ต้องไปแก้ฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่เขาจะต้องทำออกมาให้ดีถามว่าวันนี้เราเร่งไหมเราเร่งครับเราเร่งทุกกะเร่งทุกเวลาเพราะว่าอย่างเช่นวันนี้เนี่ยครับหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับคือรถที่จะรับในวันนี้สามสิบคันและในนั้นอ่ะมันมีรถที่ยัง ผลิตอยู่ด้วยรถพร้อมแล้วมีอยู่ถ้าผมดูเมื่อเช้านี้ในห้องผู้บริหารเนี่ยบอกว่ายี่สิบคันอีกสิบคันเนี่ยยัง running อยู่ใน process นี้อยู่เลยแน่นอนเรามีอยู่สองทางเลือกสิบคันนี้คือหนึ่งลูกค้าอาจจะได้ของวันนี้และอีกทางเลือกหนึ่งทุกคนต้องมาช่วยกันหรือถ้าไม่ทันคุณก็ต้องขอเลื่อนลูกค้าห้ามเอาของไม่ดีเนี่ยหรือของที่มันไม่เรียบร้อยของที่มันไม่สมบูรณ์ไปส่งเด็ดขาดรับไปแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขผมด่าเสมอครับถ้ารับไปแล้วแล้วมาแก้ไขผมถามเซลล์ผมเสมอเป็นมึงมึงจะเอาไหมถ้ามึงเอาโอเคกูไม่มีปัญหาแต่ถ้ามึงไม่เอาฉะนั้นอย่าทำกับคนอื่นอย่าเอานิสัยแบบนี้ไปใช้กับคนอื่นเพราะเซลล์ผมซื้อรถที่บริษัทหมดเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พนักงานที่นี่ร้อยกว่าคนซื้อรถที่บริษัทนี้หมดเลยแล้วผมถึงบอกว่าอีตอนมึงซื้อเนี่ยมึงยังเลือกรถที่ดีมึงยังเลือกตำหนิต้องไม่มีของมึงต้องเป๊ะลายแม็กมึงยังมาเลือกเองเลยลายยางมึงยังเลือกเองเลยแล้วเวลาคนที่เขาจะซื้อก็แหละเขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนคุณนั่นแหละฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณไม่อยากได้ก็อย่าไปทำกับคนอื่นฉะนั้นวันนี้กลุ่มการผลิตเขาเนี่ยก็จะยุ่งทั้งวันอันนี้อาหารมื้อเที่ยงวันอาทิตย์เขามีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก็น้องๆก็เต็มที่ครับน้ำนี่พี่ต้องแช่แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าทางเรา ที่นี่ฮะดูแลคุณภาพชีวิตผมก็ไม่ด้อยนะฮะน้ำดื่มพนักงานผมก็เป็นแบบนี้เลยถามว่าทำไมเป็นงี้ด้วยหนึ่งง่ายสองเนี่ยนะครับมันเกิดความสุขเดี๋ยวมันจะมีคลิปเกิดความสุขของสิ่งเราหลายๆอย่างที่เราทำธุรกิจแล้วเราเราส่งต่อไปให้คนอื่นโดยที่เราไม่ได้จะต้องมากินรวบณวันนี้นะครับเนี่ยยางพวกนี้เราสั่งมาใหม่สั่งมาไว้ให้เลยครับไว้เพื่ออะไรเพื่อในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนไซส์ยางสมมุติซื้อเอ้ยพี่ผมอยากห้าสิบเอ้ยผมอยากใส่ห้าสิบห้าอยากใส่หกสิบอ๋อผมมีเลยครับมีของให้พี่เลยได้ของใหม่เลยพี่ไม่ต้องระแวงว่าเอ้ยพี่ยางผมจะได้มือสองเปล่ายางอะไรบ้างอ๋อพี่ของใหม่เลยครับทำธุรกิจต้องชัดเจนตรงไปตรงมาผมบอกผู้จัดการผมเสมอทำอะไรต้องชัดเจนตรงไปตรงมากล้ารับผิดชอบอย่าดีแต่ปากนะครับผมสอนเสมอนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับล้อเราก็จะสั่งมาเนี่ยฮะกระบวนการผลิตเราก็กะกลางวันเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ท่านที่เป็นพนักงานอยู่ในสายการผลิตนะครับเออเราแยกมาแล้วนะครับศูนย์บริการอยู่อยู่แฟกสองแฟกสองก็คือฝั่งศูนย์บริการฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็จะมีหน้าที่ผลิตของเขาอย่างเดียวไล่รถออกมาทุกคันทุกคันเนี่ยครับขึ้นหมดขึ้นเพื่อเช็คช่วงล่างตรวจหมดนะครับเช็คช่วงล่างดูหมดเลยทุกคันเนี่ยครับต้องดูดูเสร็จไม่ใช่แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกโช้คต่างๆพวกนี้ต้องดูหมดเลยรถทุกคันต้องบังคับยกขึ้นหอยมันบังคับโดยโต้อยู่แล้วคืออะไรถ่ายน้ำมันเครื่องพอมันถ่ายน้ำมันเครื่องยังไงมันก็ต้องยกขึ้นนะครับยกขึ้นพอยกขึ้นมันก็จะเห็นปัญหาทั้งหมดต้องบอกว่าสต็อกยังยังแน่นตลอดครับก็เฉพาะรถเข้าสู่กระบวนการโรงงานผลิตเนี่ยที่พี่เห็นข้างหลังเนี่ยตรงนี้ยังไงเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยไม่รวมอู่สีที่เรามีอู่สีสามสิบอู่สีมีคนถามผมว่าทำทำเยอะขนาดนี้ทำไมไม่มีอู่สีของตัวเองใช้อยู่สิบอู่สีจริงๆเนี่ยเราก็มีที่สร้างอู่สีของเราเองเปิดบริษัททำเองได้ ผมทำได้ไหมทำได้ครับ จ้างคนมาบริหารหนึ่งคนเป็น เอ็ม ดี อู่สีเลยก็ได้ แล้วก็รับงานจากที่เนี่ยเข้าไป เพราะว่าอย่างน้อยเดือนหนึ่งก็ สามร้อย คัน มีงานแน่ๆ เดือนละ สามร้อย คัน เปิดปุ๊บมีงาน สามร้อย คัน ผมถามเขาว่าแล้ว สิบ อู่สีที่เขาอยู่กับผมล่ะเขาอยู่กับผมมา เจ็ด ปีเขาปลูกบ้านใหม่เขาซื้อรถใหม่เขาส่งลูกเขาเรียนปริญญาตรีนะครับส่งเงินให้พ่อให้แม่ แล้วคนเหล่านี้เขาจะไปเริ่มต้นยังไงต่อเขาจะไปเริ่มต้นยังไงต่อ วันนี้เราไม่จำเป็นต้องกินอิ่มทุกอย่าง ไม่จำเป็นเลย เรากินแค่ที่เรา หายหิวที่เหลือเราก็แบ่งเพื่อน ผมคิดมาอย่างนี้ตลอด เพราะผมบอกแล้ว คือคือเราจนมาก่อน เออคือเราไม่มีมาก่อน เราไม่เคยได้รับโอกาสดีๆมากมายนะครับ หรือเป็นคนที่ต้องบอกว่าโชคดีมากๆหลายๆอย่างมาก่อน ฉะนั้นวันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดวงจรความสุขเหล่านี้เลย ผมทำอู่สีเองได้ทำได้ทันที สร้างได้เลย ก็แค่ใช้ระบบคนมาบริหารจ้างมาเพิ่มทำสีของเราเอง แต่สิบอู่สีที่อยู่กับผม ความสุขทุกวันที่เขามี ทุกวันนี้พี่ครับความสุขมันไปหาที่ไหนได้ อู่สีบางท่านมีบ้านอยู่ที่ศรีสะเกษเอาทุเรียนภูเขาไฟมาให้ทิ้งต้องบอกว่าห้าลังนะพี่ไม่ใช่ห้าลูกห้าลังใครกลับบ้านต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะเป็นคนอีสานบ้านเฮาเยอะบ้านเขามีอะไรดีพี่ผลมาให้ผมกินจนบอกว่าพี่ไม่เป็นไรเราพวกกันเกรงใจไม่น้อยเนี่ยครับคือน้ำใจเพราะว่าเขาก็มีความสุขจากเรา แล้วทำงานด้วยกันเราก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อราคาเขาเลย พี่ไปถามเขาทุกคนได้เลยฮะถ้าพี่รู้จักส่งอู่สีผมวางบิลมาแล้วผมจ่ายเงินสดด้วยนะไม่ใช่เครดิตแบบสามสิบวันจ่ายทีผมจ่ายให้วันต่อวันเขาจะได้มีเงินสดทำงานทุกวันได้เงินเลยใครแม่งก็ชอบป่ะพี่ผมยังชอบเลยแล้วเราถ้าคิดจะให้ความสุขเขาแล้วอ่ะเฮ้ยผมคุณรับงานผมเยอะเดือนนึงเคลียร์กันทีนึงเขาก็เหนื่อยครับเขาอยากได้เงินเลยถูกไหมเขาก็อยากได้เงินเลยเราก็ให้เขาเลยดิฮะให้เขาเลยแล้วก็เขาก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขส่งให้แม่บางคนไปปลูกบ้านกลับไปปลูกบ้านที่อีสานหลังใหญ่กว่าบ้านผมอีกผมกล้าพูดเลยหรือว่าปลูกบ้านที่อยุธยานะครับซื้อรถใหม่ส่งลูกไปเรียนต่างๆเนี่ยฮะอันนี้คือเราเรียกว่าแฟกสองอันนี้คือฝั่งที่เป็น Market Claim ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเข้ามาเราก็จะมีช่างอยู่ที่นี่สี่คนช่างอยู่ที่เนี่ยสี่คนไว้รองรับลูกค้าดูถามว่าวันนี้เราทำศูนย์บริการเล็กลงเพราะว่าอะไรเพราะเราไปคุมต้นน้ำไงในเมื่อคุณภาพถ้ามันดีอ่ะถ้าของมันออกไปดีตั้งแต่ที่แรกอ่ะยังไงกลับมามันก็ต้องน้อยกว่าผมพูดถูกไหมก็มันออกไปดีแล้วอ่ะเวที่มันออกไปมันดีมากแล้วอ่ะมันคุมอยู่ฉะนั้นรถที่จะมีปัญหากลับมามันต้องน้อยฉะนั้นไอ้รถทุกคันที่มันจอดอยู่ที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยกลางแดดกลางแจ้งเนี่ยเราไม่ได้จำเป็น รีบเอาออกไปแบบให้มันไม่ดีมันต้องออกไปให้ดีแล้วถามว่าทำไมสต็อกไอ้รถที่ลูกค้าเคลมเนี่ยเรามีแม็กใหม่ยางใหม่มาทิ้งไว้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะบางครั้งลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยยางแข็งไปสูงไปเตี้ยไปนิ่มไปโอเคพี่อยากปรับเปลี่ยนพี่มานะครับคือพี่เพิ่งออกไปแล้วพี่มีความรู้สึกว่าใช้แล้วเฮ้ยมันมันไม่ถูกเราไม่ได้ตัดวงจรกันขนาดนี้เนี่ยฮะที่เห็นเป็นรอยเนี่ยก็คือถอดออกเลยผมกล้าพูดเลยรับรถไปสองวันยางมันแบบมันบางไปอ่ะแฟนนั่งแล้วมันมันแข็งกระด้างอยากได้นิ่มกว่านี้เอาโอเคพี่มาเปลี่ยนเลยเอาใส่ห้าสิบใส่ห้าสิบห้าไม่ต้องรัดใหม่พี่พี่มันมีลายอยู่แล้วเอาพี่ใส่เลยเนี่ยครับ คือสิ่งที่เราตั้งใจแล้วเราใส่ใจว่าเฮ้ยวันนี้ทุกคนเนี่ย ก็เพิ่งซื้อรถแล้วซื้อที่นี่เนี่ย มันมีโอกาสคือมันมีโอกาสที่แก้ไขด้วยกันได้ไง มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขไปด้วยกันได้ไงว่าเออพี่วันนี้มันแข็งไปกระด้างไปผมขอมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหมอ๋อพี่มีค่าใช้จ่ายไหมพี่เพิ่งออกไป จะมีค่าจ่ายอะไรอ่ะพี่เพิ่งเอารถไปเมื่อวานนี้เองวันนี้พี่มาก็ไม่มีค่าจ่ายอะไรก็ต้องรับผิดชอบดูแลกันนะมันก็ต้องเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมกล้าพูดว่ามันก็คือสิ่งที่ลูกค้าได้รับเกินความคาดหวังนะครับในคลิปก็จะมีเห็นตอนนี้มี เอฟ ซี มาเยอะมากอยากเจออยากอะไรผมบอกแล้วผมสู้เต็มที่ครับถามบางคนถามว่าเอ้ยทำไมต้องมาดิ้นรนทำจริงๆสาขาเยอะแล้วมีธุรกิจหลายตัวแล้วผมบอกว่าเนี่ยถ้าผมทำรถยูทให้ดีทำให้ดีให้คนประทับใจอ่ะสิ่งที่ผมสร้างไว้อ่ะความเชื่อมั่นผมสร้างอันเดียวคือความเชื่อมั่นน่าเชื่อถือและก็สร้างสิ่งนี้ให้สำเร็จคือคุณภาพและสิ่งที่ลูกค้าได้เกินความคาดหวังเนี่ยวันนี้ผมมีลูกแค่สองคนซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงลูกผมมาทำต่อพ่อเขาทำไว้ไม่เสียเนี่ยแล้วมันเป็นระบบที่ดีผมเชื่อว่าลูกผมก็สามารถที่จะมาทำธุรกิจตรงนี้ต่อได้ฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจผมกล้าพูดตรงนี้แบบไม่อายเลยครับไม่ใช่แค่เพื่อคุณลูกค้าทำไมผมถึงมีพลังที่แบบโอ้ดู energy บ้าตลอดเลยก็เพื่อคนที่ผมรักอีกสองคนนะครับก็คือลูกผมก็อยากส่งให้เขาว่าเอ้ยเนี่ยทำไว้ให้แล้วเขาก็สามารถที่จะไปต่อได้ฉะนั้นวันนี้ผมเต็มที่กับทุกธุรกิจนะครับแล้วผมก็เป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่องที่ผมทำทุกเรื่องผมชอบผมเป็นสไตล์นักสู้อยู่แล้วครับนักสู้นักให้กำลังใจนะครับไม่เคยรู้คิดบวกตลอด นะครับคิดบวกตลอดฉะนั้นจะมีหลายๆคลิปที่เกิดขึ้นในชีวิตก็ฝากทุกท่านด้วยผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากความจริงใจแล้วก็ประสบการณ์ที่ตั้งใจทำแล้วก็เอานำมาพัฒนาหลายๆอย่างที่ผมตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดช่วยเขาดูช่วยให้กำลังใจช่วยให้ตัดสินใจให้ปัญหามันเร็วขึ้นให้ได้ออกมาดีขึ้นเพราะรถที่คุณภาพก็เยอะรถที่จะรับก็เยอะนะครับวันนี้สามสิบเอ็ดคันนี้เราก็คาดหวังว่าอยากจะให้ลูกค้าได้ทุกคันนะครับนี่ฮะช่วงล่างทุกสิ่งต่างๆที่ผมบอกก็ต้องพ่นเก็บสีให้เรียบร้อย คือทุกอย่างต้องทำออกมาดี นะครับลูกค้าไม่ชอบยางนะฮะพี่ก็ถอดเปลี่ยน พี่ก็ต้องมาถอด นะครับอ่าพี่ก็มาถอดใส่ถอดเปลี่ยนก็แล้วแต่คือก็ต้องทำออกมาครับทุกคนก็ต้องตั้งใจทำทำออกมาให้มันครบวันนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดและก็สิ่งที่ลูกค้าคาดหวังกับสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยเราอยากจะทำให้มันเกินความคาดหวังของลูกค้าดังนั้นเราเต็มที่ที่จะทำนะครับเรามีความมุ่งมั่นเดียวกันที่จะทำตรงนี้ให้สำเร็จฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับไปช่วยน้องๆก่อนครับ